สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินนะคะ วันนี้จะมาพาทุกคนมาชมบ้านทรงกระทัดรัดนะคะ หลังนี้งบน่ารักมากค่ะทุกคน 120,000 บาทนะคะ ขอบคุณคุณครูประหยัดด้วยที่ให้บุหงาได้มาถ่ายในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะนะคะ จะมีต้นมะนาวดอกไม้ใบหญ้าประตูทางเข้าก็สวยนี่ค่ะ ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมด้วยค่ะทุกคน หลังคาก็จะเป็น2สเต็ปลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณภายในนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็น2ล็อกด้วยกันนะคะ ทุกคนก็ เดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกทีนึง ตรงนี้จะเป็น6เมตร90โดยประมาณนะคะ ทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้จะยื่นมานะคะ ประมาณเมตร60 เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเพราะว่าตอนนี้ฝนจะตกนะคะ ทุกคนก็คือหยดแล้วล่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูพื้นคือฝนหยดแล้วนะคะ ก็อาศัยช่วงฝนซาก็ถ่ายให้เพื่อนชม งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนว่าสวยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ สวนสวยมาก ขอบคุณคุณครูประหยัดเจ้าของบ้านด้วยนะคะ ทุกคนที่ให้ได้มาถ่ายในวันนี้ ฝนหยดแล้วจ้านะคะ คุณครูจัดสวนได้สวยมาก แบบนี้เลยค่ะทุกคน ก็เดี๋ยว นี่ค่ะมะนาวออกลูกสวยงามเลยนะคะ ลูกดกมาก ฝนหยดแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศฝนตกจริงๆนะคะ อันนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ภายในก็จะเป็น2สเต็ป ลักษณะนี้จะแบ่งเป็น2ล็อก ตรงนี้คุณครูบอกว่าจะทำเป็นลักษณะเป็น ห้องหนังสือแล้วก็ home theater ประมาณนี้นะคะ ถ้าเสียงเบายังไงขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนก็พอดีว่าฝนหยดนะคะ ถ่ายตอนฝนตกเลยนะคะอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะ ลักษณะฉาบบัวนะคะ เป็นขอบ อันนี้จะเป็นฉาบสำเร็จคุณครูบอกว่าฉาบเลโก้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้น้องเนยกับพ่อก็นั่งหลบฝนเลย ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งเล่นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ <laughs> พ่อน้องเนยกับน้องเนยก็นั่งตรงนี้ เดี๋ยวบุงาอธิบายทีละจุดเลยนะคะ ก็คุณครูก็ทำเบ็ดเสร็จไปแล้วตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ งบประมาณตอนนี้ 120,000 บาทนะคะ ปูกระเบื้องหน้าบ้านคุณครูจัดสวนได้สวยมากเดี๋ยวให้ทุกคนชมนะคะ แบบนี้เลย ข้างบนก็จะเป็นฝ้าเรียบแล้วก็ฝ้าระบายอากาศนะคะ ลักษณะนี้ความสูงด้านหน้านะคะ จากฝั่งนี้นะคะ ทุกคน ความสูงจากด้านล่างนี้นะคะ ขึ้นบนสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ อันนี้จะบ้านเป็นบ้านทรงน่ารักเพราะว่าบ้านหลักจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ทุกคนบ้านหลักอยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ที่นั่งเล่นตรงนี้จะกว้างนะคะ จะกว้างประมาณนะคะ2 เมตรครึ่งนะคะ ทุกคนก็มีที่นั่งเล่นชิลๆแบบนี้ นะคะ แล้วก็มาด้านหน้า ฝั่งนี้จะยื่นนะคะ1.60 เมตรก็แบบเป็นลายน่ารักประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพวกงาถอยให้ทุกคนชมฝั่งนี้บ้างนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างก็คือรอทาสีฝ้านะคะ แล้วก็ติดตั้งระบบไฟนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของประตูหน้าต่างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของประตูกันก่อนนะคะ ทุกคน ในส่วนของประตูนะคะ ความสูงของประตูนะคะ1.80 เมตรนะคะ ทุกคน แล้วก็ในส่วนของความกว้างจะเป็น1.60 เมตรคุณครูจะติดเป็นประตูไม้บานเลื่อนนะคะ ทุกคน ในส่วนของความกว้างนะคะ ช่องแรกนี้นะคะ จะกว้าง3.30 เมตรนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะคะ ก่อนจะเข้าดูภายในให้ดูบรรยากาศรอบๆ คุณครูจัดสวนสวยมากนะคะ สวยทุกจุดเลยนะคะ ก็จะมีปูกระเบื้องรอบแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง ซึ่งสวยงามมากนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ก็ติดฝ้าเบ็ดเสร็จแล้วด้านข้างมีบัวรอบเลยค่ะ ทุกคน อ่ะงั้นเดี๋ยวบุงาจะให้ทุกคนดูพร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้จะมี2ล็อกนะคะ ก็เดี๋ยวบุงาขออนุญาตอธิบายเลยเนาะก็จะเป็นล็อกละฝั่งนี้3.20 เมตรนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็น3.70 เมตรรวมนะคะ2ล็อกนี้จะเป็น6.90 เมตรนะคะ ก็เกือบ7 เมตรนะคะ ทุกคน ยาวไปนู่นเลยนะคะ งบ120,000ถือว่าประหยัดนะคะ คุณครูก็จ้างช่างบ้านเราเนาะครูเนาะ นี่ช่างบ้านเราโอเคเข้ามานะคะฝั่งนี้ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะติดในส่วนของ หน้าต่างอลูมิเนียมนะคะในส่วนของขนาดหน้าต่างนะคะทุกคน ขนาดหน้าต่างจะสูง1 เมตรนะคะแล้วก็ ในส่วนของแนวนอนนะคะคือด้านกว้างจะเป็นเมตร40 เมตร40คูณ1 เมตรลักษณะนี้เดี๋ยวจะมีทำฝ้าเป็นแบบว่าฝ้าหลุมนะคะก็ สีแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวมีติดทาสีเก็บรายละเอียดอีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคน แบบนี้เลยเนาะ แต่ทีนี้ในส่วนของอีกล็อกหนึ่งขนาดจะไม่เท่ากันนะคะทุกคนก็ ฝั่ง อีกล็อกหนึ่งนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะยาวไปนะคะขนาดความกว้างก็จะเปลี่ยนเนื่องจากว่ามันจะมีส่วนยื่นตรงนี้อีกนิดนึงนะคะทุกคนในฝั่งนี้ ก็ยื่นออกไปอีกนิดนึงนะคะอีก30 เซนนะคะก็จะเป็นขนาดนะคะ3 เมตร 60นะคะแล้วก็ในส่วนของความยาวมาอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น3 เมตร 70นะคะล็อกนี้ก็จะเป็นนะคะ3 เมตร 70คูณ3 เมตร 60นะคะอันนี้แล้วแต่ไอเดียเราเนาะตรงนี้ก็จะมีบล็อกกระจกแก้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก็จะทำเป็นในส่วนของ home theater ลักษณะนี้ก็จะเป็นจอนะคะหน้าจอไว้ตรงนี้ ในส่วนของห้องน้ำในส่วนงบนี้ไม่มีห้องน้ำนะคะคือถือเป็นห้องหนังสือห้องนั่งเล่น home theater อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ในส่วนของความสูงของตัวบ้านนะคะก็คือจากพื้นนะคะจากพื้นขึ้นบนนี้นะคะอันนี้แล้วแต่เราชอบนะคะแต่ในส่วนของบ้านหลังนี้จะสูงประมาณนะคะ2 เมตร 30 เซนนะคะก็ถือว่าสูงนะคะแต่แล้วแต่ความชอบคุณครูบอกว่าแล้วแต่เราอยากได้สูงไหมก็แล้วแต่เราแต่อันนี้เท่าที่บุงามองก็คือว่ามันก็ match กับตัวบ้านนะคะก็ทรงกระทัดรัดน่ารักเข้ามาก็กว้างมากนะคะเดี๋ยวฉายให้ดูกว้างๆมุมแบบนี้เลยนะคะ อู้สวยมากนะคะอันนี้เดี๋ยวตั้งเป็นกระจกสำเร็จอลูมิเนียมนะคะทุกคน อันนี้ฝนกำลังตกเนี่ยนะคะทุกคนคุณครูจัดสวนสวยมากเนาะมาเห็นขี่รถผ่านขี่รถเลยแล้วก็กลับมาคืนค่ะว่าเห็นชอบมากเลยนะคะทุกคนร่มรื่นน่าอยู่เนาะ อันนี้ก็ถือเป็นไอเดียถ้าใครอยากสร้างบ้านนะคะในส่วนตัวของบุหงาเองก็ชอบก็คือชอบบ้านทรงเล็กกระทัดรัดแบบนี้แหละนะคะคืออยู่ในงบที่โอเคนะคะณตอนนี้งบ120,000นะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวไปดูด้านหน้าอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะบุหงาจะให้ทุกคนมองจากฝั่งนี้สวยมากนะคะ มุมนี้สวยมากเลย พอดีฝนหยดก็เลยออกมาได้ เนี่ยค่ะ ทุกคนก็จะแบ่งเป็น3ล็อกหลักๆนะคะ ก็จะมีระเบียงยื่นแบบที่นั่งเล่นน่ารักน่ารักแบบนี้เนาะ นะคะ แล้วก็ จะมี1 step นะคะ ฝั่งนี้ก็3เมตรครึ่ง3เมตร30ส่วนที่ยื่นออกมานะคะ ก็อีก30เซนถ้าเป็นอีกล็อกนึงจะเป็น3เมตร60ลักษณะนี้ถือว่ากว้างนะคะสำหรับใครที่ อยากมีบ้านหลังกระทัดรัดก็เอาไป mix and match ทั้งนี้ค่าช่างก็ไม่ได้ตายตัวเนาะก็อยู่ที่พื้นที่ คุณครูบอกว่าบางเจ้าก็พูดแบบแพงเป็นเท่าตัวเลย เราก็ต้องรู้จักเลือกช่างด้วยนะคะ บางทีก่อฉาบอย่างเดียวก็แพงมากๆอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องเลือกช่างดีๆนะคะ แล้วก็เอาที่ถูกใจเรานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ค่าอุปกรณ์ของเราด้วย แต่เท่าที่เห็นอยู่นี้นะคะ เนื้องานนี้คุณครูบอกว่าคุณครูหมดไปประมาณ 120,000 บาทเนาะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเอาไปประยุกต์ใช้เองว่าจะชอบแบบไหนด้วยนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้ามองจากด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ด้วยสีนี่คือที่ฉาบนะคะ ก็สีแลงโก้นะคะครูก็คือจะเป็นการฉาบแลงโก้นะคะ ก็บุหงาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ คือเป็นการลักษณะฉาบนี้ยังไม่ได้ทาสีนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบลักษณะฉาบเรียบนะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้เนาะ ด้านข้างนะคะ เบ็ดเสร็จไปแล้วนะคะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของฝ้าระบายอากาศสลับเพื่อไม่ให้ตัวบ้านร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเนื้องานในส่วนของงานฝ้านะคะ แล้วก็อาจจะทาสีฝ้าเนาะแล้วก็ติดประตูนะคะ ประตูก็จะเป็นลักษณะสไลด์เลื่อนซ้ายขวาเนาะขนาด 80 เซนติเมตร2บานนะคะ เป็นประตูไม้ แล้วก็หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างกระจกนะคะ ก็จะติดในส่วนของเหล็กดัดอะไรแบบนี้ด้วยให้มันเบ็ดเสร็จไปเลยเนาะ เป็นไงคะทุกคนชอบไหมเอ่ยพอดีว่าบุหงาขี่รถผ่านก็เห็นสะดุดตานะคะ ก็เลยมาถ่ายเนาะพอดีได้หลบฝนต้องขอบคุณคุณครูประหยัดมากเลยได้ให้มาถ่ายด้วยเนาะวันนี้นะคะ ก็ได้หลบฝนด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้บ้านหลังแจ่มๆมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บุหงาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน